สบายดีืัอนี้ก็เป็นตอนเศร้าที่บางกอกประเทศไทยเป็นมือสุดท้ายที่เขาจะอยู่ในบางกอกประเทศไทยหลังจากคืนนี้ไปนอกพวกเขาก็จะ จะเดินทางไปประเทศลาวเพราะก็อยู่ฮ่องกมฟรินซ์พารีสกับโบแวนนี่น,น้นองน้อกับทั้งหมดเขานอนอยู่สามคืนทั้งคืนโรงแรมนาะงก็เป็นเงินเพียงแต่สองร้อย ยีดสิบตัวดอลลร์เนาะก็เทนั้นก็ะชีคนกับมีสองห้องน,นอนเนาะกับบริกี่ไล่กับบริดูลาก็ประมาณนี้เอาก็อยู่ไปเนะเาะก็อยู่ไปก็ลหลังจากมาขึ้นมาเทนะนิสเรนเนาะก็ มาลงอยู่นิวส์มาลงอยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียอีกเนาะ้วก็อยู่ขันสองสามเมื่อก็เดินทางตรงมาฟิลิปปินส์แล้วก็เดินทางเข้ามาบางเกาะประเทศไทยก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรื่องล้มดีเนาะก็ได้ประสบการณ์ยินดีไปสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเจอประสบการณ์ซีนี่ก็เม็นว่าสมควรละ เดินทางออกจากเท็กซัสเนาะมาหาฟิจิไอแลนด์แล้วก็ไปซิดนีเเย์ออสเตรเลียแล้วก็คินเนอร์ปนิสเซียนกลับมาหาニューซิดนีย์เอีกเนาะซิดนีย์ออสเตรเลียแล้วก็จังหวะมาอยู่ประเทศไทยกับไปคืนสุดท้ายกับม่ได้ชอบไปลินเออชอบไปลินหน่อยนึง Yeah, the last day or uh, the last night for us uh, in Bangkok, Thailand, yeah. after tonight, early morning we we'll travel to Laos. Yeah. After we have been travel a lot from, from the beginning, from Houston, Texas to Dallas, Texas and to Fiji Island, yeah. this country. Then to Sydney, Australia, and we use cruise. You know the cruise ship go to uh, New Zealand. Uh, about five island we have been there to visit, yeah. And then come back to Sydney, Australia again, and then come to New uh, Philippines, and then come to Bangkok, Thailand. Yeah, we having fun here last night too. Yeah you can uh, look back uh, my clip okay it's nice it's very nice yeah and i hope tomorrow uh, everything will be fine about our flight you know, because we buy a ticket buy ticket yeah it's not one time yeah. so Thanks for watching. It's our clip. But don't forget to like, comment, and subscribe, please. Okay. And see you next clip. Bye bye.